สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนัดชนนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอจะมาเปิดไพ่แรนดอมเกี่ยวกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากให้คุณทำบุญแบบไหน เพื่อที่จะได้เสริมดวงให้ชีวิตของคุณ ยิ่งเฮงดังปังรวยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหน อยากจะมาสื่อสารกับคุณนะคะ ไปดูกันค่ะ ขอให้คุณนะคะทำใจให้สงบแล้วก็รอฟังคำตอบของคุณค่ะ คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ แล้วก็ไปฟังคำทำนายกันค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นพลังงานของ พูดไม่ถูก พูดยังไงดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางน้ำ ก็อาจจะหมายถึงองค์พ่อ พญานาคนะคะ ท่านไหนที่เป็นสายยานพญานาคนะคะ ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าขอให้คุณนะคะ ไปทำบุญ ทางไกลนะคะ หรือทำบุญที่ต่างจังหวัด นะคะ ที่มีการเดินทางนะ มันจะเสริมในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ จะทำให้คุณได้พบเจอโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำเงินนะคะ ให้มี เงินงอกเงยขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นไปไหว้พระที่ติดน้ำก็ได้นะคะ อาจจะเป็นวัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ติดทะเลหรืออะไรต่างๆที่มีน้ำอะค่ะ หรือจะไปไหว้องค์พ่อปู่ศรีสุทโธนาคก็ได้ หรืออาจจะไปไหว้ ที่ไหนนะที่อยู่ในน้ำอะค่ะ ที่บึงกาฬหรือเปล่า ที่บึงกาฬที่ นครพนมก็ได้นะคะ ที่ติดริมแม่น้ำโขงอย่างนี้ก็ได้เป็นต้นนะคะ ใครสะดวกแถวไหนก็ไปไหว้แถวนั้นนะคะ ก็เป็นการทำบุญเสริมดวงในช่วงเข้าพรรษานะคะ อ๋อ ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ แม่หมอลืมไปนะ วัดที่อยู่ทางน้ำนะคะ อยู่ติดน้ำก็คือแถว วัดอรุณอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออยุธยาอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ